ไปลุงเฮียงกูพี่ ไปเบาแล้วบีบแล้ว เห็นว่าเขาอยากแบกระวังปากเลยไว้จนจนหย่อลงลงเว้ย
เอาคือว่าจะไปเอารถอยู่ นี่เนี่ยเนี่ยแหละเขา เดินมานี่เดินมานี่ใกล้ๆนี่
มาแล้วครับมากันแล้วครับกำลังทยอยทยอยมาละ เรืออยู่สี่ลำนะครับที่เพิ่นแพ้ นะครับที่คัดออกจากแปดทีมแล้วนะครับ เหลือสี่ทีมเพิ่นแพ้เพิ่นก็ ทยอยมาเอาเรือมากลับบ้านกันแล้วครับวันนี้ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับมื้อนี้นะครับที่ พามาเบิ่งนะครับทีมเรือเขาเจ้าเจียวเรือกลับวัดกลับบ้านกัน บางอย่างนี่เขาเจ้าคัดเลือกแปดทีมสุดท้ายแล้วคัดเอาสี่ทีมนะครับ เหลือสี่ทีมกำลังชิงกันอยู่นะครับเดี๋ยวนี้ก็อีกสี่ทีมที่แพ้กันที่เอาเรือมาขึ้นรถกลับบ้านกัน เอากันมา เบิ่งวิธีเพิ่นเจียวเรือกลับบ้านกันครับ คน ที่แพ้มื้อนี้ เรือภายในนะครับ บ่เป็นหยังนะครับมื้ออื่นมาแก้มือใหม่นะครับสำหรับเรือทั่วไป ยังมีอีกมือหนึงนะครับ คนก็เอาเรือกลับบ้านกันก่อนมื้ออื่นแก้มาใหม่ มื้ออื่นบ่แน่อาจจะมีเรือยาวมาอีก เสริมอีก ใช่แล้วครับเรือสี่ลำกำลังทยอยมาครบแล้วก็จะมี คนงาน จมเรือขึ้นรถซอยกัน หลายๆคน สุเทียก็มีแต่ไปเบิ่งเขาเจ้าพายแข่งกันนะครับ วันนี้แนะนำมาเบิ่งตอนที่เขาเจ้า เอาเรือกลับบ้าน มันบ่มันของง่ายๆนะครับก็ต้อง ของยากเติบ ชนะก็ใครอยู่แหล้วแต่ว่าแพ้นี่ที่ เมื่อยทั้งล้าทั้ง จูบเรือขึ้นรถกลับบ้านอีก โอ้ หลายอย่างหลายแนวอยู่ดอกเนาะ ใส่รถลากยาวขนาดเลยแล้วเขาเจ้าแก่กายไปกายมาในเมือง มาเบิ่งสัมผัส วิถีชีวิตของ ฝีพายเรือ ว่าเขาเจ้ามีวิถีชีวิตกันแบบใดกันแน่ มันมีท่าดีๆแบบนี้เอารถลากลงไปใกล้ๆจังซี่ก็ใครอยู่นี่เนาะ รถลากยู่ลงไปใกล้ๆแล้วก็โจมเรือขึ้นปั๊บรถ มัดดีๆแล้วก็ยู่ขึ้นมารถเมื่อรถลากขึ้น ไปอาดลาดรถ สะดวกอยู่ครับท่านี้สะดวกดีอยู่นี่ แต่บางท่าก็ จะเอายากเติบอยู่ ตามสังเกตเบิ่งนะครับเนาะ ต้องใช้หลายคนอีกถ้าหากน้อยคนก็บ่ไหวอีกละ เรือบางลำก็อาจสิหนักบางลำก็อาจสิเบาดีอยู่ บ่เคยเห็นครับแบบนี้บ่เคยจักเที่ยบ่เคยนำมาเบิ่งจักเที่ย คลิปนี้ก็เลยนำมา เบิ่งกันนะถ่ายคลิปมา ฝาก เอฟ ซี เบิ่งกันนะ กำลัง ลากขึ้นมาถนนแล้วครับ หลายๆคน อยู่ซอยกันนะ ในกลางเทิงกับโบกรถโบกลาให้รถก็หลายพอรถนะครับ ถนน คนกำลังมาเที่ยวเบิ่งงานแข่งเรือกัน เต็มอยู่ เรือลำนี้ใส่วิธีแบกขึ้นมาเลยครับแบกขึ้นมาใส่ทั้งถนนเลย โอ้คนหลายละ ช่วยกันแบกงานขึ้นมาเลยนะ
ฮะ เอาคือว่าจะไปเอารถอยู่ นี่เนี่ยเนี่ยแหละเขา เดินมานี่เดินมานี่ใกล้ๆนี่
เอาเสือมาได้ท่านไม่พายด้วยมือน่ะ ว่าเป็นเขา เอาเสือมาพายซอยได้มือน่ะ
ของหลาน
หันออกก่อนนั่นไปเลี้ยว ครับสุดใจป่ะจ้าไทยสุดใจนะ
มันมอนอยู่หรอกสดิตัวนี้
ญาติหรอก คุณนึกว่าเอาเสือมาคอยเจ้าเสียใจเจ้าพ่อหน้าไปแท้
มันบ่ใจท่านผู้ไปน้ำกันดอกเตี้ย
เออ พ่อคอยแท้
เออด่าเพิ่นเออ ทางเดียวโยกจังหน่อย มาแล้วมาแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
รถมารถมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถกระบอกไปตัว เดี๋ยวเดี๋ยวมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวรถไปทางแล้ว เดี๋ยวมาอยู่แล้ว
ครับมาแล้วครับ
ไปไปเดี๋ยวโบกคนทางกันนะเด้อ มาแล้วครับมาแล้วครับเรือแพมาแล้วครับ
มาแล้วครับ
ขึ้นแล้วครับ
กลับแล้วครับ
ตัวเลือกเอาสลิงลงด้วย
กลับบ้านแล้วครับ
กลับบ้านแล้วครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่
พรุ่งนี้สามสิบครับเจอกันใหม่ เราอาจจะว่าบริการ
ทีมงานเราช่วยกันครับ เดี๋ยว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  เดี๋ยว มาวางเลยครับ โอเคครับโอเค
ตำนานแซ่บด้วยเขามา สมัยสิบปีตำนานแซ่บ
เหลือแต่ตำเหลือเหลือแต่ตำนานบ่
เป็นตำนาน เอา
ไหลมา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  มามามา ยังมาเลยยังมาเลย
ลงหัวลงหัว
ขึ้นด้วยกันแล้วครับ นี่ดิ
ไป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 
ผ่านผ่านผ่านมามา
เดี๋ยวพูดอะไรพูดอะไร
ผ่านผ่านผ่าน ไปแตกเดียว
มาแล้วเนาะ
ดอกแรกแค่ว่าเขาก้อนว่านี่กันเลย
ไหนล่ะสลีเอามาแม่ คำเนี่ย
เดี๋ยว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  ไหลยาวลงไปเลยไหลยาวลงไปเลย ไหลยาวลงไปเลย ไหลยาวลงไปเลยไหลยาวลงไปเลยรถไปได้ มาครับมา มาครับมามามาเลย
เอาห้องไหมห้องไหม ห้องไหม ขึ้นขึ้นขึ้นลากได้ไหมล่ะ ลากได้ไหมล่ะ ไม่ไม่จะขึ้นเดียวเดียวมันไม่ลากวะเนี่ย เอา เอาขึ้นครับขึ้น มามาเลย คือกันละตี้ ที่ไหน อันเดียวกันละตี้ โอเคครับ
เอาช่วงนี้ก็ขึ้นมากบแล้วครับ
พากันอ่อนซ้อมหลาย
ลำที่หนึ่ง
<laughs> ว่าแล้วว่า
ต่อไปเพิ่นก็จะเป็นลำที่สอง
ว่ามันสิพากันอ่อนซ้อม
ครับลำที่สอง หมดสี่ลำครับ
โอ้หมอน้ำที่สูงนะรถรุ่นนี้เนาะ
ว่าเคยเห็นบ่หมอน้ำ หมอน้ำอยู่สูงว่าที่ ที่เออแต่มันว่า
นะครับเนาะคลิปนี้ก็จิประมาณนี้นะครับ สิได้อำลาพระจากกันในคลิปนี้นะครับมื้ออื่นหามีโอกาสก็จะได้มาเบิ่ง เรือ รอบ ประเภทเรือทั่วไปกันต่อนะครับ คลิปนี้ก็จะอำลาพระจากกันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง บ้านสามโคก channel เด้อทุกคนนะครับ สวัสดีครับ